สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปนะครับ คลิปนี้ ลุงบุญจะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมวิธีการ ป้องกัน หนอน เจาะต้นตะไคร้กันอีกคลิปนะครับ นี่เป็นวิธีที่สองนะครับ เป็นวิธีที่สอง ในการป้องกัน หนอนเจาะต้นตะไคร้กันนะครับ ได้ผลนะครับ เพื่อนๆตามมาชมให้จบคลิปนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆที่ปลูกตะไคร้ไว้ใกล้ๆบ้าน หรือว่าปลูก ในเชิงพาณิชย์ครับ วิธีนี้ได้ผลนะครับ ชมกันให้จบคลิปนะครับ มาชมกันครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ลุงบุญก็ได้ปลูกตะไคร้เอาไว้ ก็ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมไปแล้วนะครับ ในการป้องกัน หนอนเจาะ ต้นตะไคร้นะครับ เมื่อหนอนเจาะต้นตะไคร้ของเราก็ไม่สามารถที่จะนำมา ประกอบเป็นเครื่องแกงได้นะครับ เพราะว่า เพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้ว ลุงบุญได้ทำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ หนอนก็เจาะกินจนหมดนะครับ วันนี้ ก็เป็นวิธีการป้องกันหนอนเจาะ ลำต้นตะไคร้กันอีก เป็นวิธีที่สองนะครับ เป็นวิธีที่สอง วิธีนี้ ได้ผลมากๆนะครับ ก็มาชมครับ เป็นความรู้ สืบทอดกันมาจากโบราณนะครับ แต่โบราณ เขาก็ใช้กัน โดยวิธีนี้ได้ผลดีมากๆนะครับ ก็มาชมครับ ก็ วิธีนี้ก็ สามารถที่จะ ขุดหลุมนะครับ สามารถที่จะขุดหลุม เอาไว้นะครับ ขุดหลุมไว้ รอบๆกอตะไคร้นะครับสักสามกอสักสามหลุมนะครับ รอบกอ ก็ขุดไว้สักสามหลุมนะครับ ทิศนี้หนึ่งหลุม อีกด้านหนึ่งหลุม แล้วก็อีกหนึ่งหลุม หรือเพื่อนๆจะทำเป็นสี่หลุมก็ได้นะครับ ขุดไว้รอบๆกอตะไคร้ แล้วเอาสิ่งนี้นะครับ มาฝังเอาไว้นะครับ มาฝังเอาไว้ เพื่อนๆจะรดน้ำก็ได้ ไม่รดก็ได้นะครับ เพราะว่าสิ่งนี้ ถ้าไม่รดน้ำเขาก็ค่อยๆละลายไป ถ้าเพื่อนๆรดน้ำเขาก็จะละลายไวนะครับ ได้ผลมากๆครับ สิ่งนี้มาชมกันครับว่า คืออะไรเพื่อนๆก็คงจะ ร้อนใจอยากจะรู้เลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวลุงบุญจะพาเพื่อนๆมาให้ชมครับ นี่ครับ ลุงบุญก็เตรียมมาไว้ บ้านเพื่อนๆก็มีนะครับสามารถที่จะซื้อได้ตามท้องตลาดก็มีนะครับ นี่ลุงบุญใส่ขุบเอาไว้ ของสิ่งนี้ถ้า ไม่ใส่ถุงพลาสติก ไม่รัดยางไว้ให้แน่นไม่ปิดฝาเอาไว้เขาก็จะละลายหมดนะครับ สิ่งนี้ก็คือ นี่ครับ ลุงบุญก็จะเปิดให้เพื่อนๆลุงบุญแกะยางออกแล้วนะครับสักครู่ เพื่อเปิดสะดวกนะครับ นี่ครับสิ่งนี้ก็คือนี่ครับ แก๊สถ่านหินครับ แก๊สถ่านหิน แต่ก่อนนะครับก็จะใช้กับ เกียงแก๊สนะครับ ใช้เกียงแก๊ส แทนไฟฉายนะครับต้องใช้แก๊สถ่านหินนี้เป็นเชื้อเพลิงนะครับ หรือว่าปัจจุบันยังใช้ ในกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้านั่นแหละครับ นี่ครับเป็นแก๊สถ่านหินก็มีขาย อยู่ในท้องตลาดนะครับในร้าน ทั่วๆไปนะครับ ก็สามารถไป หาได้นะครับนี่ครับ วิธีการใส่นะครับเพื่อป้องกันหนอน เจาะลำต้นก็ นำมาแค่ หนึ่งก้อนนะครับ ใส่ต่อหนึ่งหลุมนะครับหนึ่งก้อนใส่หนึ่งหลุม ขุดให้ลึกประมาณสักสิบเซน หรือว่าสิบห้าเซนนะครับ ใส่ลงไปนะครับเอาดินกลบ กลบแบบนี้นะครับ กลบเอาไว้เลย ถ้าดิน ยังชื้นลุงบุญแนะนำนะครับ ไม่ต้องรดน้ำครับไม่นำไม่ต้องรดน้ำเดี๋ยวเขาก็จะ ค่อยๆละลาย ไปเองนะครับ แค่ถ่านหินนะครับเขาก็จะมีแร่ธาตุ อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับเมื่อเขาละลายนะครับเพราะว่าเป็นจำพวกหินก็คงจะมีจำพวกแคลเซียม นะครับ ลุงบุญก็ไม่ เก่งทางด้านวิชาการนะครับ แต่ก็ เขาจะละลายกลายเป็นธาตุอาหารรองต่อไปนะครับ นี่ครับก็เมื่อใส่หลุมนี้ไปแล้ว อีกด้านก็นำไปใส่นะครับ ลุงบุญก็ได้ขุดเอาไว้นะครับนี่ครับ ไม่ต้อง ก้อนโตหรอกครับก้อนเล็กๆนี่แหละครับ ใส่เอาไว้ใกล้ๆโคนโน่นครับโคนต้น ก็ห่างจากโคนต้นประมาณสัก สิบเซนก็ใส่เอาไว้แล้วก็ปิด นะครับ ไม่ต้องรดน้ำนะครับเพราะดินของเราก็ยังชุ่มชื้นอยู่ ก็เดือนละ หนึ่งครั้งนะครับ หรือว่าถ้าประมาณเดือนครึ่ง ใส่สักครั้งเพราะว่าเราใส่ถึงสามก้อนนะครับ ก็สามารถที่จะป้องกันหนอนได้เยอะนะครับ ส่วน ตรงกลางกอ นะครับตรงกลางกอ ถ้าเพื่อนๆไม่มีถ่านหินที่เป็นก้อนนะครับ เกิดไม่มีถ่านหินที่เป็นก้อน ก็สามารถที่จะใช้ถ่านหินที่ ผงนะครับเป็นขี้ถ่านหินนะครับ นี่ครับเป็นขี้ถ่านหินผงๆแบบนี้แหละครับ จากพื้นบ้าน ชนบทเขาเรียกว่า ขี้ถ่านหิน นี่ครับก็โปรยไว้ กลางกอแบบนี้แหละครับ โปรยให้ทั่วนะครับโปรยให้ทั่วกอ นี่ครับ เป็นกากถ่านหินเองนะครับ ทาง ภาคกลางหรือว่า ในเมืองเขาก็จะเรียกว่ากากถ่านหิน นี่ครับโปรยไว้ให้ทั่วๆเมื่อโปรยได้ทั่วแล้ว ที่เป็นก้อนก็เก็บไว้นะครับ ปลูกมัดยางให้แน่นลุงบุญก็ต้องไปปลูกยางอีกครั้งนะครับ ปิดให้แน่นไม่ให้อากาศเข้านะครับป้องกันการละลายของเขานะครับ เมื่อเรา ใส่ไว้แบบนี้แล้วนะครับกากถ่านหินก็โปรยเอาไว้ด้านบน ก้อนก็ใส่ไว้ประมาณสักสามก้อน ก็แนะนำนะครับไม่ต้องรดน้ำก็ได้นะครับเพื่อต้องการให้ยืดระยะในการ ป้องกันนะครับ เขาก็จะค่อยๆละลาย ไปทีละนิดทีละนิด กลิ่นแก๊สก็จะ ค่อยๆกระจายออกมา มดหนอนสิ่งที่จะเข้ามาทำลาย ต้นตะไคร้ของเราก็จะ หนีหายไปนะครับ ต้นตะไคร้ก็จะ งดงามนะครับนี่เป็นวิธีที่สองของการ ดูแล ป้องกันไม่ให้หนอนมา เจาะ ต้นตะไคร้นะครับ วิธีนี้สามารถที่จะ ใช้ในเชิงพาณิชย์ได้เลยนะครับสามารถที่จะใช้ในเชิงพาณิชย์ได้เลย ป้องกันได้ดีมากๆนะครับ ลุงบุญก็ได้ความรู้นี้มาจากปู่ย่าตายายเลยนะครับแต่โบราณเขาจะทำกันแบบนี้ ตะไคร้ก็จะ ไม่โดนหนอนเจาะ ลำต้นนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับ ที่สืบทอดมานะครับ ถ่านหินก็ หาได้ไม่ยากนะครับในท้องตลาด ก็พอที่จะมีขายอยู่นะครับปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ในอดีต จะมีเยอะนะครับ ตามร้านขาย ของชำตามหมู่บ้านก็จะมีนะครับแต่ก่อน หาได้สะดวกเพราะว่าการใช้ ตะเกียงหรือว่าเกียงแก๊สในการส่อง กบหรือว่า ทำการกรีดยางก็จะใช้ แก๊สถ่านหินนะครับเป็นหลัก ในการ ทำเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับปัจจุบันก็ยังมีอยู่ถึงว่าแม้ว่าจะ มีอยู่ไม่แพร่หลายแต่ก็ยังมีจำหน่าย อยู่ในร้าน ในท้องตลาดนะครับพอจะหาซื้อได้ สามารถที่จะป้องกัน หนอนเจาะ ตะไคร้ได้ดีมากๆนะครับ ก็ถ้าจะเทียบกับ วิธีที่หนึ่ง ซึ่งลุงบุญเอาขี้เถ้ามา ป้องกันนั้น วิธีนี้ป้องกันได้ดีกว่านะครับวิธีนี้ป้องกันได้ดีกว่าวิธีแรก หรือว่า วิธีที่หนึ่งหรือวิธีแรกนั้น ก็สามารถที่จะป้องกันได้เช่นเดียวกันแต่เน้นไปทางการบำรุงต้นนะครับ บำรุงต้นเพราะว่าเขามีธาตุอาหารรองจากขี้เถ้าเป็นหลักนะครับ แต่ วิธีที่สองนี้ เป็นแก๊สนะครับ เขาก็จะมีการระเหย ของแก๊สขึ้นมา ทำให้สัตว์ต่างๆหรือพาหะที่จะนำ โรคหรือนำหนอน มาชอนชัย ก็จะหนีหายไปนะครับ วิธีนี้ จึงเป็นวิธีที่ลุงบุญอยากแนะนำเพื่อนๆไว้นะครับ จะปลูกตะไคร้ไว้ใช้ในครัวเรือน หรือว่าจะปลูกตะไคร้ในเชิงพาณิชย์ เพื่อนำสู่ ท้องตลาดนะครับเพื่อจำหน่าย เป็นอาชีพเสริม ก็สามารถที่จะใช้ แก๊สถ่านหิน เป็นวัตถุดิบในการ บำรุงดูแลรักษา ตะไคร้ของเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆซึ่งลุงบุญได้สืบทอดมาแต่โบราณจากปู่ย่าตายายนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิป การแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการป้องกัน หนอนเจาะ ต้นตะไคร้เป็นวิธีที่สองนะครับเป็นวิธีที่สอง ซึ่งเป็นวิธีที่ได้ผลดีนะครับ ก็ ขอมาแชร์ความรู้แก่เพื่อนๆนะเพื่อนๆมี คำชี้แนะ ติชมอย่างไรก็ คอมเมนต์กันเข้ามาครับลุงบุญยินดี รับฟัง ทุกคอมเมนต์นะครับ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับหากตอบช้าไปบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน นะครับ ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะอย่างเช่นเคยครับ โชคดีมีความสุข กันทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้กำลังใจลุงบุญ ได้ทำคลิปเสนอเพื่อนๆ ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ